สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับอยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับมื้อนี้บ่ได้มากินน้อง พามาเบิ่ง สิหม่องสิเฮ็ดแคมปิ้ง นะครับปีใหม่หม่องสิเข้าดาวกัน อันนี้เฮ็ดที่นอนพี่น้องเป็นเป็น เฟื่องนะครับหรือว่าฟางฟางอัดอัดก้อนเนาะเป็นก้อนก้อนมันเรียงเรียงเรียงกันพี่น้อง นะครับเฮ็ดที่นอน ตรงหน้าหมองเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับกลับมาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมฝากโฆษณาไว้นำพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับ เนาะ นี่ครับบรรยากาศที่ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องลมแห้งครับลมวอยวอยพี่น้อง ทำท่าคือฝนสิตก จักเม็ดนี่ตะ เจ็ดบ่ สิบเอ็ด โอ้คือหอดสิบเอ็ดว่ะ อืม บ่อบาดาล สมัยเก่า สมัยเก่าหรือสมัยใหม่วะ โอ้น้ำ น้ำออกดีเว้ยเฮ้ย แนวโยก สุดยอด โอ้ยเตียงนอนผู้บ่าวบ่นี่ ที่นอนผู้บ่าวติ ปาด โว้มคือแข็งแท้วะ แข็งแท้วะ เนาะ คิดว่ามันสินิ่มบ่แม่นตัวนี้ อัดแบบ สุดยอดตัวนี้ก้อนเฟืองนี่ฮะ แข็งเนาะ โอ้ยนอนตามธรรมชาตินอน นอนใต้สวนยางเลยเนาะนอนตักมอกเลยเนาะ
ผมมองบางนี่นำบ่ได้
ขมอมบางอยู่เนาะบ่ได้ <laughs> มีแต่พวกขมอมหนาๆบ่อยู่นี่ มีพวกขมอมหนาๆแม่นบ่นี่ นอนอยู่นี่ผู้บ่าว มีแต่บ่าวโสด ที่นอนเตียงนอนเอ้ย มาแคมปิ้งบ่นี่ สิเข้าดาวอยู่นี่บ่นี่ปีนี่ ปีใหม่นี่ สงสัยแล้วนี่ เฮ็ดหม่องปั้นเฮ็ดหม่องนอนปั้น มาเข้าดาวอยู่นี่แล้วนี่ คืออยู่ หาหมูมาก่อย หาปลามาย่างเข้าดาวอยู่นี่ ในการนี่ดอก ไฟเด้ ไฟโซลาร์เซลล์แล้วเนาะ ใส่โซลาร์เซลล์อยู่ไส เอามาใส่นี่ เตียงนอนพี่น้อง เฟือง อัดเฟืองอัดฟาง
ไม่ล่ะบ่เงิน เก่า
ฮะ
ไอ้อาจจะบ่เก่า
อัดฟาง เฮ็ดที่นอนเอามาเรียงเรียงเรียงกันหลายๆก่อน เฮ็ดที่นอนพี่น้อง แคมปิ้ง โอ้สุดยอด แบบง่ายๆด้วยนี่ นอนเฮ็ดวัดไว้เข้าดาว ปีใหม่อีบุกี้มื้อ อีกสิบสี่มื้อ อีกสิบสามมื้อ อีกอาทิตย์กว่าๆ เฮ็ดหม่องแล้วเริ่มเฮ็ดหม่อง สิเข้าดาวแล้ว ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัว ร่ำรวยสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง คลิปหน้าพบกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ